รถ7ที่นั่งที่เหมาะกับรถครอบครัวใช้เงินออกรถเพียงแค่0 บาท และยังไม่พอผ่อนเพียงแค่เดือนละแค่ 7,000 กว่าบาท ได้ตัวท็อป RS แบบนี้สนใจไหมครับ ถ้าสนใจลุยครับเพื่อนๆ Honda Mobilio 1.5 RS ท็อปสุดของเขาครับปี 19.20 นะบอกต้องบอกว่าคันนี้เลขไมล์ 52,000 โลเท่านั้นเอง ไฟหน้านะครับ มาพร้อมแล้ว multi-reflector ให้แบบนี้ ไฟตัดหมอกมาพร้อม กระจังหน้าสีดำ black piano บ่งบอกถึงความเป็น RS นะเพื่อนๆเรามาดูครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,500น็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆครับ แก้มฝั่งซ้ายเดิมๆแบบนี้ดูห้องเครื่องครับ น่าใช้มากๆ ตัวล้อนะครับ เป็นล้อสี two-tone แบบนี้รัดมาด้วยยางดันล็อปกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวมาแล้ว ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแบบนี้ มีที่วางแขนให้multifunction พวงมาลัยหน้าจอ DVD แอร์ดิจิตอลไมล์52,000 โลครับเพื่อนๆบอยขออนุญาตพาไปดูข้างหลังนี่ครับเบาะหนังมาไม่ต้องกลัวนะครับว่าลูกจะกินข้าวเปื้อนลูกจะขีดเขียนทำได้หมดทุกอย่างนะครับในส่วนข้างหลังนะครับจะมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วบ่งบอกถึงความเป็น RS ครับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดมีกล้องหลังให้แล้วอีกตัวหนึ่งนะบอยขออนุญาตพามาดูนี่ฝาท้ายน็อตไม่มีขยับเลยนะจ๊ะเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เบาะหลังพับได้แบบนี้พับเรียบเลยนะครับแล้วแต่ว่าเบาะแถว 2 ยืดออกมาได้เท่าไหร่ ไปกันต่อนะฮะรถคันนี้นะครับบอยรับประกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 โล 247 รายการ และยังไม่พอนะครับ รถคันนี้ผ่านการตรวจ inspection แล้วนะฮะหรือตรวจโครงสร้างตัวถังแล้วทั้งหมด 344 จุด รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ ถ้าอยากได้แบบนี้บอยมีอีก 6 คัน ออกรถกับน้อง มีแต่อุ่นใจ บ๊ายบาย